สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาครับ อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์คือเก่าครับ มื้อนี้พามาอัปเดตนะครับ โครงการจัดหาแหล่งน้ำครับ ไร่รัตนภิบูรณ์เฟส 3 ครับ แต่บ่แม่นเงินดิจิตอลนะครับ บ่แม่นเงินดิจิตอลที่เขาแจกนะครับ <laughs> อันนี้จัดหาแหล่งน้ำครับ แล้วก็ถมพื้นที่ใช้สอยบ้านสวนครับ อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ อันนี้มื้อแรกครับ ขุดสระแล้วก็เอาดินมาถมรอบๆ นะครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยครับ หลังจากถมดินเสร็จก็เอาหน้าดินมาใส่ด้านบนนะครับ เพื่อที่จะให้ง่ายต่อการปลูกต้นไม้ครับ <coughs> เพราะดินข้างล่างเป็นดินเหนียวครับ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮาครับ เอาบรรยากาศโดยรอบมาเบิ่งครับ นี่หลังจากถมแล้วนะครับ แมคโครก็ขุดสระครับ นี่ใกล้สิแล้วแล้วครับ บรรยากาศโดยรวมครับ ใช้เวลาเบิดไป 2 มื้อครับ มื้อหนึ่งขุดสระกับถมที่ครับ อันนี้ก็เกือบสิแล้วแล้วครับ ประมาณบ่าย 3 บ่าย 4 โมงครับ แต่ยังบ่ทันแล้วครับ นี่ครับ เอาจน 1 ทุ่มครับ ตั้งแต่ 3 โมงเช้าฮอดทุ่มหนึ่งครับ ค่ำพอดีครับมื้อนี้ ถมดินเพื่อสิแล้วครับ เช้าวันที่ 2 ก็เอารถไถมาปรับหน้าดินครับ กับเอาแมคโครมาเก็บรายละเอียดงานครับ ดันหน้าดินครับ แล้วก็ปรับเกรดหน้าดินในนาครับ ให้มันเสมอครับ เพราะว่าบ่ค่อยเสมอ นี่ครับ หลังจากใส่หน้าดินแล้วก็เอารถไถมาปรับอีกทีนึงครับ ให้มันเรียบนะครับ นี่ครับ หลังจากปรับหน้าดินอยู่งานนาพร้อมครับ อันนี้แมคโครก็มาเก็บรายละเอียดรอบขอบสระครับ ขอบสระฝั่งทางนี้ก็สิเป็นคูเพื่อใช้ประโยชน์ใช้สอยครับ นี่หลังจากปรับหน้าดินแล้วครับ อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับพี่น้อง เอาบรรยากาศมาฝากครับ
เสร็จเรียบร้อยครับผม
หลังจากปรับแล้วก็สิประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เป็นสระน้อยๆ เพื่อเอาไว้เลี้ยงปลาครับ ข้างๆ สระใหญ่ทางพู้นครับ ตรงข้ามกัน อันนี้ก็พื้นที่ประโยชน์ครับ ไว้พักผ่อนนะครับ บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ครับผม ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ทางช่องวิถีบ้านเฮาครับผม ที่นี่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ ตามสไตล์วิถีบ้านเฮา พ้อกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับผม บรรยากาศบ้านสวนครับ